ย่าตื่นตื่นตื่นพอเราเริ่มลืมตาเราก็นี่เลยนะดูพอยเท้าเฟกเท้า พอยเท้าเฟกเท้า หมุน ไม่ต้องรีบนะช้าๆหมุนก่อนเลย เฟกให้เจอน่องพอยให้เจอหลังเท้า และก็หมุน บริหารข้อต่อข้อเท้าเรานะคะข้อมือด้วยอ่ะซึบ นี่เลย หงายมือ คว่ำมือ หงายมือ เฮ้ยโย โอเคสวัสดีค่ะทุกคนพบกันนะคะในโจ Fit and Fun ออกกำลังกายต้องแข็งแรงและสนุกนะคะแล้วเราก็ยังอยู่กับนี่เลยนะคะใน EP นี้เป็นช่วงของออกกำลังกายบนที่นอนนั่นเองนะคะใน part ที่ 1 ยืดนะคะบนที่นอนนะคะเราก็มาเจอกันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้พี่โจได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะวันนี้เป็นท่ายืดบนที่นอนท่าที่3แล้วนะก็เป็นเริ่มต้นที่ lower ก่อนเป็นกล้ามเนื้อขาเรานะคะแล้วก็มาค่ะวันนี้จะเป็น inner ขาด้านในนี่พี่คนนี้พี่คนนี้เห็นนะขาเราขยับมาที่นี่ได้เพราะพี่คนนี้หดตัวแต่ เราทำยังไงยืดมันด้วยนะคะอ่ะมาการยืดนี่เป็นการให้รางวัลนะรู้เปล่า อ่ะพร้อม งงเด้ถ้าพี่โจใส่ชุดกีฬาทุกวันใช่นักกีฬาเขาชุดนอนชุดซ้อมชุดเที่ยวชุดเดียวกันรู้เปล่า รู้ยัง <laughs> โอเค ก็เนี่ยชุดนอน ซ้อมก็ชุดนี้แหละ ไปเที่ยวก็น่าจะเป็นชุดนี้ โอเคอ่ะเป็น inner นะคะขาด้านในนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นพี่คนนี้นะคะให้เราเริ่มต้นทำแบบนี้ก่อนนี่เห็นนะ เราก็ดึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาส้นเท้านะคะมาติดกันแบบนี้ นะแล้วก็ขยับนิดนึง ขยับเพื่อเป็นการโฟกัสนะคะหาให้เจอ ว่านี่ใช่พี่คนนี้ไหมเจอไหม อ๋อเจอแล้วนะคะก็ออกแรงจากปลายมือจึ๊บ กดนะคะที่ปลายเข่าเราลงไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะนี่เลยอ่ะนะอันนี้เป็นวอร์มก่อนนะอ่ะเสร็จปุ๊บปรับเข้ามาค่ะเริ่มต้นที่วางมือข้างลำตัวนะคะแล้วก็ค่อยๆชึบ ขึ้นพร้อมกันเลยนะคะเตะขาขึ้นให้ฉากลำตัว ฉากไหมเห็นพี่โจนะ นี่เลยนะคะก็ให้ฉากลำตัวเสร็จปุ๊บค่อยๆเปิดปลายเท้าแยกออกจากการลงด้านข้างนะคะไม่ลงด้านหน้านะ นี่เลยขนานกันชึบ นะลงด้านข้างนะคะได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะคะเราก็จะรู้สึกว่าอันนี้มีแรงดึงดูดโลกด้วยไม่ว่าจะดึงปลายเท้าเราลงไปเองนะคะเราก็จะรู้สึกที่ขาด้านในนี่พี่คนนี้เลยยืดออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเราก็ค่อยๆเอากลับมาท่านี้ดีมากนะหายใจเข้าเต็มตัวและ2ค่อยๆวางลงไปแล้วก็ค่อยๆเก่งมันคือให้มันหดตัวมันก็จะดึงขาเรากลับมาเจอกันตรงกลางได้ หายใจเข้าและเป่า เหมือนเราวาดเท้าเป็นใครที่เพิ่มเวลนี่เลยนะใช้มือกดได้เป่าเอาเบาๆก่อนนะ3เข้าและเป่า ชืบ4เข้าและเป่า ชืบ5เข้าและเป่า ชืบ6แล้ว เข้าและเป่า10เหมือนกันนะคะชืบ7นี่เลยพี่คนนี้เลยนะโหว้าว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  ยืดออกไป ชืบ8เพิ่มเวลเพิ่มเวล เข้าและเป่า ชืบ9อีกทีหนึ่งสวยๆจ้าเข้าและเป่า ชืบ10นะคะแล้วเราก็ใช้ปลายมือกดลงนิดนึง1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10แล้วก็ช่วยมันหน่อยจับมันร่วมกลับมา โอเค อ่ะเราก็มาถึงนะคะ step ที่2นะคะก็นี่เลยเหมือนเดิมนะคะเหมือน step ที่1คือมุมแคบก่อนนะคะก็เป็นนี่เลยโฟกัส inner นะคะกล้ามเนื้อขาด้านในนะมันถูกยืดออกแต่คราวนี้เราจะแบบว่ากดแน่ใช้มือนะคะกดเข่าลงไปที่พื้นด้วยยิ่งติดพื้นมากเท่าไหร่ยิ่งติดที่นอนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะพี่คนนี้ก็จะถูกยืดออกมากขึ้นนะคะส้นเท้าติดกันนะแต่ว่าเราเพิ่ม core muscle เหมือนกันก็คือแกนกลางลำตัวแอบ mix plus plus เราก็หายใจเข้าเต็มตัวนะคะกดพร้อมกับเกร็งหน้าท้องยกตัวขึ้นกดเลยหนึ่ง หายใจเข้าและเป่า เห็นไหมออกแรงกดด้วย2เข้าเป่า ส่งใจไป2จุดนะคะก็คือกล้ามท้องเราแอบกับขาด้านในนะ3เข้าเป่า4เข้าเป่า 5เข้าเป่า อันนี้ดีมากเลยนะรู้เปล่าก็จะเป็นแบบว่าแกนลงไปแบบนี้จนถึงขาด้านในจนถึงปลายเข่าเลยนะ6หายใจเข้าเต็มตัว ออกแรงกดเข่ายกตัวขึ้นหายใจออก7เข้าเป่า8 2ทีสวยๆเข้าเป่า เฮ้ย9เข้าเป่า10โอเค อ่ะ แล้วก็หุบกลับมาก่อนค้างเอาไว้ มาค่ะและ step ที่2นะคะท่าที่2เราก็เหมือนเดิมเวลาเราจะเริ่มต้นตั้งเท้าให้ตรงนะคะให้เราใช้งอเข่านะคะเป็น baby อยู่แต่ถ้าเกิดใครแบบ advance แล้วนะคะก็สามารถเอาขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะคะเกร็งหน้าท้องล่างแต่ว่าเราเป็น baby อยู่งอเข่าแล้วก็ค่อยๆเหยียดขาออกไปให้ตรงนะคะเหมือนกันเลยค่ะคราวนี้เราก็จะเพิ่มเวลนะคะใครที่ไม่ได้นะคะก็ให้งอเข่าลงมา แบบนี้นะคะอ๋อไม่ใครที่ไม่ได้นะคะเราจะเพิ่มเวลใครที่ได้ให้เอามือจับที่ปลายเท้าเลยนะคะหายใจเข้าเต็มตัวและค่อยๆเปิดออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็กลับขึ้นมานะคะส่วนใครที่แฮมสตริงยังยืดไม่ค่อยดีเราก็ใช้งอเข่านะคะแล้วก็เปิดออกเหมือนกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็คือจับที่แบบ ด้านในอ่ะกดลงช่วยเพิ่มหน่อยจากปลายแขนเรายาวแค่ไหนก็วางไปได้เลยนะคะมี2แบบนะมาไปเป่า อันนี้เป็นแบบงอขานะคะก็ส่งใจไปที่เดิมเหมือนเดิมเลยนะคะพยายามค่อยๆฝึกตัวเองนะคะเหยียดขาให้ตรงดีที่สุดนะคะใครที่ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะคะอย่างที่พี่โจบอกนะ ชึบ ใครที่ได้ก็ไปเลยนะคะจับด้านนิ้วก้อยค่ะแล้วก็ไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่แขนเราก็จะถูกยืดด้วยนะเข้าเป่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3เข้า เป่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4แล้วเข้าเป่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5แล้วเข้าเป่า1 2 3 4 5 6ไป7 8 9 10 6แล้วเข้าเป่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 7แล้วเข้าเเป่าขอโทษนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 8แล้ว เข้า เป่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9แล้ว เข้า เป่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เพิ่ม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 เอ้ยอย่า อย่า10โอเคเออ เฮ้ย เฮ้ย ตายเหมือนเดิมสุดยอดอ่ะเห็นนะโอ้โห รู้สึกแปลว่าโอเคแปลว่าโดนถ้าเรายืดมัดไหนฝึกมัดไหนแล้วเราแบบ feel นะฟินนะโอเคเลยโอ้ ยอดเลยนะพี่คนนี้ก็จะถูกยืดออกแล้วพร้อมไปทำงานได้ อ่ะแล้วเราก็มาลุกขึ้นนะคะ วางมือข้างลำตัว ทุกครั้งที่เราจะลุกขึ้นนะคะเกร็งหน้าท้องลุกขึ้นนั่งได้เลยนะคะโฟกัสที่ลำตัวนะคะหายใจเข้าฝึกทุกวันนะนี่เกร็งหน้าท้องเท้าไม่ลอยพอกล้ามเนื้อหน้าท้องหดตัวเราก็เลยลุกขึ้นมานั่งได้เพราะฉะนั้นตอนเราจะลงนอนก็เหมือนกันเราก็นี่เลยค่อยๆเกร็งมันนี่นะมีแรงดึงดูดโลกนิดนึงแล้วก็เกร็งเกร็งมันเกร็งมันไว้เกร็งมันไว้แล้วก็ค่อยๆวางหลังลงแล้วก็ศีรษะ แล้วก็นอนได้แต่ถ้าเกิดใครยังไม่กล้ามท้องไม่แข็งแรงนะคะก็ให้ทำแบบนี้นั่งข้างเตียงปุ๊บวางตัวลงเอามุมแคบๆเห็นนะปุ๊บแล้วก็ค่อยๆนอนได้เหมือนกัน โอเคตอนจะลุกก็ reverse กลับนะแล้วก็ใช้นี่พี่คนนี้ดันจืบนี่ได้หลังแขนด้วยนะ ซึบมานั่งเหมือนกันเย้เย้เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนนะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะค่อยๆเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วนะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่โจด้วยนะนะคะในโจ fit&fun ออกกำลังกายต้องแข็งแรงและสนุกและการออกกำลังกายนะคะบนที่นอนก็เป็นการออกกำลังกายที่แบบว้าวๆมากเลยนะคะเรายังอยู่ใน part ของการยืดบนที่นอนนั่นเองนะคะไว้ติดตามกันในคลิปถัดไปนะคะ bye bye มีความสุขมากๆครับโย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  alert แล้ว alert แล้วเนี่ย พี่กล้ามเนื้อถูกกระตุ้นโฮลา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 